สวัสดีครับวันนี้ลุงกล้วยก็มีไอเดียดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ <coughs> สำหรับการปลูกนะครับพืชผักสวนครัวเนาะที่เป็นตัว พืชอย่างตัวมะเขือเทศนะครับ <coughs> ถั่วฝักยาวนะครับผักกาดนะครับแตงกวาอะไรพวกนี้นะครับ สามารถยกร่องนะครับยกคูแบบนี้ได้เลยเนาะซึ่งสวยงามนะครับก็คือตัว ยกร่องนะครับด้วยไม้ไผ่เนาะตรงนี้จะใช้ได้นานอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เอาเศษพวกอินทรีย์วัตถุใบไม้ฟางนะครับมากบลงนะครับแล้วก็ เททับด้วยตัว ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ดินผสมกันเข้าไปนะครับกลายเป็นปุ๋ยหมักจะทำให้ เราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับเห็นไหมครับมันสวยงามมากนะครับเนาะตรงนี้ ไม่จำเป็นเลยนะครับต้องมีปุ๋ยนะครับตัวนี้จะเป็นปุ๋ยให้เขาเองนะครับเนาะแล้วต้นก็จะสวยแบบนี้เลยครับมาดูต้นมะเขือเทศนะย้อนหลังต้นมะเขือเทศนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากนะครับมันแข็งแรงด้วยนะเห็นไหมมันแข็งแรงนะครับเนี่ยดูต้นมันนะครับดู สวยงามมากนะครับเนี่ย ส่วนใบก็มีแมลงมีอะไรกัดไม่ต้องสนใจนะครับตรงนี้เนาะมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับช่วยเกื้อกูลกันอยู่แล้วเนาะตรงนี้นะครับ นะ ฝั่งนี้นะครับอีกแปลงหนึ่งก็เป็นแปลง แตงกวานะครับเนาะเห็นไหมเป็นพืชตระกูลแตงนะครับก็จะมีตัวแมลงเต่าทองนะมา คอยกินอยู่นะครับเนี่ยดูลูกเล็กๆเนาะกำลังออกลูกเลยนะครับ เห็นปะ ครับ เนาะก็ทำเหมือนกันนะครับปลูกเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ปลูกใส่กระสอบนะครับเนาะข้างล่างนี่ปลูกใส่กระสอบใส่ดินก็เหมือนกันนะครับวิธีการทำเหมือนกันเลยเนาะข้างล่างนะครับนะ เรามาดูภาพรวมก็จะทำให้เรามีแปลงผักเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับอุปโภคใช้บริโภคเนาะในครัวเรือนนะครับอุปโภคนะครับโอเคนะครับผมอาจจะใช้คำพูดผิดนะ ใช้บริโภคได้นะครับนะอย่างนี้นะก็ไว้กินนั่นแหละครับนะในครัวเรือนได้โดยที่ปลอดสารพิษนะครับนะถ้าดูอย่างนี้นะครับก็จะเห็นเป็นแปลง สวยงามนะครับดู สวยงามมากนะครับ นี่นะไม่ต้องไปกังวลนะครับว่ามันจะสวย ไม่สวยอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะเพียงแต่ว่าเรานะครับกินแบบปลอดภัยไร้สารพิษนะครับเนาะ ก็จะช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะอยู่กับลูกกับหลานได้นานยิ่งขึ้นนะครับนะตรงนี้ก็ เป็นสาระดีๆนะเป็นความรู้ดีๆเนาะที่เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันนะครับตรงนี้ สำหรับวันนี้ลุงกล้วยก็ ขอแชร์ความรู้ดีๆแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ